สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ พบกับผม ที่บ้านสกลนครนะครับผม
ยัง
ตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็มีพี่ชายจะเดินอยากจะมาส่งนมเปรี้ยวนะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
อ่าอาเปรี้ยว
มาเร็ว มาเร็ว
อ่า
มานี่มา
เปรี้ยวไปกับลุง
มานี่
ให้ลุงให้ลุงเอาขึ้นลูกให้
มาเร็ว
ให้ตาให้ตาเอาขึ้น ให้ตาละเอาขึ้น
นี่ ปลดดีกว่าปลดละ
ปลดปลดเลย ปลดก่อนแล้วก็แล้วก็อุ้มมันเลย
ขึ้นทางนี้ เออทางนี้เลย
อุ้มอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
ไป เอ๊บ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  เอ๊บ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 
อ้าวนมเปรี้ยวก็พร้อมที่จะเดินทางเลยนะครับ
สบายแล้ว
อ่า
นั่งลงนั่งลง
อ่านั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลง
ตาละไปส่งตาละส่ง
ลง
ตาละส่งเปรี้ยวเนาะ
เออครับ
โอ้เก่งเก่งอ่ะตาละของของก่อน ของก่อนของก่อนของของ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อตาละเอ้ย เดี๋ยวเปรี้ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเปรี้ยวอีกประมาณสัก ยังไม่แน่อาจจะเป็นเดือนแหละถึงจะมา หรืออาจจะสองอาทิตย์ ต้องดูก่อน ดูดูสถานการณ์ด้วยเนาะ ไม่แน่บางทีก็ถ้าลุงมามุกดาหารก็อาจจะมา อ่าในวันที่เก้า วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว สี่ อีกห้าวันเนาะ อีกห้าหกวันนี่แหละประมาณนั้น วันที่สี่แล้ว ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกห้าวันเนาะ ก็อาจจะได้เจอกันอีกในวันที่เก้าเนาะ อาจจะเจอกันวันที่ วันที่สิบเนาะ
โอ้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 อยู่นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะว่า
นั่งรอ
จะได้มาให้กำลังใจลุงพลนะครับตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่จำปาดงเอาตะละ บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายเปรี้ยวด้วยบายบายเปรี้ยวเหนือบายบายก็ยังค่อย
บ๊ายบาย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 
โอเค Channel นะครับ พอดีผมมาถึงที่บ้านขัวสูงนะครับ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเนาะ เนื่องมาจากว่า ประสบอุบัติเหตุขึ้น โดยที่ อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผม อ่าอยู่บริเวณบ้านขัวสูงนะครับ ตรงป้ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ป้ายขัวสูงนะครับ ตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงบริเวณ อ่า เนินสะพาน ห้าศูนย์นะครับ อ่า สะพานข้ามนะครับ บริเวณนี้นะครับ ที่ตรงแอดต่อชี้ตรงนี้นะครับ คือผม ขี่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาจากตรงนี้นะครับ ขี่วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ จากอ่าพังโคนมานะครับ อ่าแล้วก็ มาตามถนนเส้นทางนี้แหละครับ วิ่งมาเรื่อยๆ แล้วก็ น่าจะเกิดว่า เกิดอาการหลับในนะครับผม ตะกี้นี้เกิด เกิดอาการหลับใน เดี๋ยวผมกำลังหาร่องรอยอยู่นะครับ ผมเกิดหลับในนะครับ ในช่วงที่ผม ขับรถมานะครับ ผมเกิดหลับในนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังดูว่า ตรงที่ผมลดลงเนี่ย ร่องรอยมันมาจากไหน วิ่งลงมายังไง คือ เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีอย่างมากเลยนะครับ บนความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ นะครับเดี๋ยวผมกำลังหาร่องรอยอยู่นะครับ ช่วงที่รถลงผมลง เพราะว่า ผมน่าจะผมหลับในนะครับ นี่ครับเป็นเส้นทาง นี่ครับเส้นทางตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับเห็น นะครับเห็นตรงวันนี้มานี้ ตรงนี้มือมือผมชี้นะครับ รถผมเกิดการหลับในนะครับ อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ ก็ เป็นสิ่งที่เตือนใจเราเนาะ ว่าขับรถก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยผมเจอแล้วนะครับ น้ำนะครับ เจอน้ำของผมที่ วางไว้ที่แฮนด์ ครับ เจอแล้วน้ำนะครับ นี่ครับ รถก็จะวิ่งเข้ามาในนี้นะครับ โชคดีที่ อ่าตรงนี้มันจะเป็นป่าที่เป็น เครือเป็นอะไรนะครับ ข้างทาง เนี่ยรถแอดต่อเข้ามาในนี้เลยครับ เนี่ยรถรถผมจะ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนเห็นนะครับร่องรอยนะครับ ร่องรอยนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยผมให้ดูนะครับ ร่องรอย จากจุดนี้นะครับร่องรอยมา เป็นแนวเราวิ่งมานี่เลย รถมาลงตรงนี้นะครับ รถมาสุดอยู่ตรงนี้ นะครับ รถมาสุดอยู่ตรงนี้ แอดต่อก็อยู่ตรงนี้ ก็คือ ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเนาะ ก็ แอดต่อรู้สึกว่าปวดขาข้างขวา นะครับ ก็พอดีมีชาวบ้านผ่านมา ก็มีสองท่านนะครับให้ความช่วยเหลือ มาดึงเอารถมอเตอร์ไซค์ออกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้เลย ครับ ส่วนนมเปรี้ยวก็ พอประสบอุบัติเหตุนมเปรี้ยวก็ตกใจนะครับ นมเปรี้ยวก็หลุดออกจากท้ายรถ นี่ครับ นมเปรี้ยวหลุดออกจากท้ายรถเลย เนี่ยของผมผมก็ยังเก็บไว้นี่นะครับ นี่ครับนมเปรี้ยวผมปลูกไว้ก่อน ผมก็เอามาไว้ที่นี่ อ่า ดูสภาพรถนะครับให้ดูสภาพรถ สภาพรถก็ ในส่วนนี้ น่าจะแตกนะครับ ส่วนนี้หักเลย ส่วนนี้หัก ส่วนที่เหยียบเบรกหักนะครับ คงต้องได้ร้านเข้าเข้าร้านซ่อมนะครับ หักเลย ส่วนเบรก ส่วนเบรกน่าจะติดกัน แต่มีสปริงหลุดนะครับ อ่า นี่ครับโดยสภาพรถ กระเป๋า กระเป๋าก็ยังมีร่องรอย นะครับ โอ้แอดต่อตกใจมากเลย เหมือนฝันแล้วหลับ แต่ตอนที่หลับในนั้นลงไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่ามันหลับไปวูบเดียวเอง ก็เป็นเครื่องเตือนใจเนาะ ก็ ตรงนี้ก็จะแตก ครับส่วนนี้จะแตก นะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย แต่ต่อยังไม่รู้ว่าสตาร์ทติดหรือเปล่า เดี๋ยวไอ้ต่อจะลองสตาร์ทดูนะครับ ต้องขอขอบคุณ พี่ พี่พี่ ชาวบ้านที่นี่นะครับ ขี่รถผ่านมาหรือตามหลังมาเขาก็ถามว่าเป็นอะไร ก็เลยบอกว่าหลับใน แอดต่อก็ฟื้นฟื้นขึ้นมา ครับบอกว่าหลับใน โอ้ตกใจมากเลยนะครับไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เนาะ คือพูดง่ายแอดต่อต้องได้นอนต้องได้พักนะครับ คือต้องได้หา อะไรอาจจะนั่งหลับงีบพอดีเจอร้านกาแฟพอดี นะครับ ร้านลอง ลองวิลเลจนะน่าจะเป็นขายกาแฟด้วย อาจจะ สั่งกาแฟเย็นกินนะครับผม นะครับ พอดีเลยนะครับ แล้วก็อาจจะ นอนพักผ่อนเล่นก่อนเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี ชาแนล ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับผม